AB เป็นตัวแปรที่ไม่รู้ค่า ซึ่งหาค่า AB ได้โดยสร้างสมการ แล้วให้มี AB อยู่ในสมการนั้น แก้สมการจะได้ค่า AB จำนวนสมการจะต้องเท่ากับจำนวนตัวแปร ถ้ามีตัวแปร 2 ตัวคือ a และ b จะต้องสร้างสมการ 2 สมการ ข้อมูลที่ใช้ในการสร้างสมการได้จากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้ a เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง b เป็นสัมประสิทธิ์ของ x และกำหนดให้ x กำลังสองลบ x ลบ1หาร ax กำลังสองบวก bx บวก1ได้ลงตัว ถ้าหารลงตัวหมายถึงเศษเป็น0สมการที่จะสร้างก็คือเศษเท่ากับ0เศษประกอบด้วยตัวแปรอะไรบ้าง หาตัวแปรที่อยู่ในเศษได้โดยตั้งหาร นำ ax กำลังสองบวก bx บวก1ตั้ง หารด้วย x กำลังสองลบ x ลบ1วิธีการหารเริ่มจากนำพจน์ที่มีกำลังมากที่สุดของตัวหาร ไปหารพจน์ที่มีกำลังสูงที่สุดของตัวตั้ง ax กำลังสองหาร x กำลังสอง x กำลังสองกับ x กำลังสองจะตัดกันได้หมด ผลหารคือ a นำ a คือผลหารกลับมาคูณตัวหาร a คูณกับ x กำลังสองลบ x ลบ1กระจาย a เข้าไปในวงเล็บ จะได้ ax กำลังสองลบ ax ลบ1นำผลคูณกลับมาลบกับตัวตั้ง ถ้าหารลงตัวเศษจะต้องเป็น0นั่นคือผลลบของ3คู่นี้จะต้องได้เป็น0คู่แรก ax กำลังสองลบ ax กำลังสองตัวตั้งเท่ากับตัวลบ ผลลบเป็น0คู่ที่2 bx ลบด้วยลบ ax คู่นี้จะได้เป็นสมการ bx ลบด้วยลบ ax เท่ากับ0ลบด้วยลบความหมายคือบวก bx บวก ax เท่ากับ0คู่ที่3 1ลบด้วยลบ a เท่ากับ0ลบด้วยลบความหมายคือบวก สมการนี้เขียนใหม่เป็น1บวก a เท่ากับ0แก้สมการนี้จะได้ a เท่ากับลบ1แทน a เท่ากับลบ1กลับเข้ามาในสมการที่1จะได้ bx ลบ x เท่ากับ0 x เป็นตัวประกอบร่วม แยกตัวประกอบโดยดึงตัวประกอบร่วมออกมาไว้หน้าวงเล็บ จะได้ x คูณกับในวงเล็บ b ลบ1เท่ากับ0มองในวงเล็บ b ลบ1เป็นเลขจำนวนหนึ่ง x เป็นเลขอีกจำนวนหนึ่ง เลข2จำนวนคูณกันผลคูณเป็น0แสดงว่าใน2จำนวนนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0เป็นไปได้ว่า x เท่ากับ0หรือในวงเล็บ b ลบ1เท่ากับ0ถ้าในวงเล็บ b ลบ1เท่ากับ0แก้สมการนี้จะได้ว่า b เท่ากับ1โจทย์ถามว่า a บวก b มีค่าเป็นเท่าไหร่ a มีค่าเป็นลบ1 b มีค่าเป็น 1 a บวก b คือลบ1บวก1จะได้0